สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาตอบเพื่อนๆทักผมมาเยอะ ว่าทำไมผมอยู่ที่เดิมถ่ายรูปเดิม ชีวิตแบบเดิมๆ แต่ผมจะบอกให้นะครับ ผมไม่เคยเบื่อที่เดิมๆชีวิตแบบเดิมๆ แต่จริงๆถ้ามองให้ลึกซึ้งมันไม่ได้เดิมผมจะทำคลิปนี้เกือบทุกวันรับรองได้มันจะไม่เหมือนเดิม นี่คือธรรมชาติ สร้างให้เราต้องอยู่ด้วยกับธรรมชาติ ฟ้าหลังฝนบรรยากาศก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเดี๋ยวจะเทียบให้ทุกครั้งทุกเวลา สถานที่เดิมอาจจริงอยู่ก็เหมือนกับเราอยู่บ้านก็บ้านเดิมที่เดิม อย่างนี้ การเปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงแบบธรรมชาติก็คืออย่างนี้ครับ ดูอุณหภูมิ ทิวทัศน์ท้องฟ้า ต้นไม้ มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่มันจะเปลี่ยนแปลงแบบธรรมชาติทำให้ผมอยากเปลี่ยนแปลงแบบธรรมชาติ คือเราจะเปลี่ยนแปลง บางอย่างก็เปลี่ยนแปลงไว บางวันก็เปลี่ยนแปลงช้า เขากำหนดให้เราเป็นอย่างนี้เหมือนอายุคน ประมาณไม่เกินหกสิบเจ็ดสิบปี เราก็ร่วงโรยเหมือนต้นไม้บางต้นอายุมากบางต้นอายุน้อย ต้นไม้ล้มลุกมันก็ไวต้นไม้ยืนต้น มันก็ช้าหน่อย อย่างแม่น้ำมันไหลถ้ามอง มองแบบเผินๆดูมันก็แม่น้ำเส้นเดิมที่เดิมแต่มันจะไหลทุกวันครับพี่น้องครับดูครับท้องฟ้ามันจะเปลี่ยนแปลงของมันไปตามกาลเวลา นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมชาติ เราไม่ต้องจินตนาการไกลแต่มองให้ไกลมองให้ลึกเนื้อสัจธรรมของชีวิตเออมันก็น่า น่าเรียนแบบนะ เราบางทีนั่งเบื่อๆเอออยู่ที่เดิมอยู่บ้านหลังเก่าที่เดิมอยู่จังหวัดเดิม ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนเลยโดยอายุไขเราก็เปลี่ยนแปลงแบบธรรมชาติสิครับ อายุขนาดนี้เราทำแบบไหนอายุมากขนาดไหนเราจะทำแบบไหนเนี่ยตัวอย่างธรรมชาติให้เราเห็นเลย มันก็สงบเงียบมันก็มีเสียงโดยธรรมชาติ อาจมีเสือเรือวิ่งในแม่น้ำมันก็เป็นธรรมชาติ มันสงบมันก็เงียบคือธรรมชาติดูครับสวยงามมาก ผมไม่มีวันเบื่อ บางครั้งมาเวลาเดียวกัน ยังไม่เหมือนเลย ถ้าอุณหภูมิปรับเปลี่ยน ท้องฟ้ามันก็จะปรับเปลี่ยนไป สวยครับ สวยดูเพลิน ดูไม่ต้องจินตนาการให้มันเลอะเทอะ ดูอย่างเดียว เออ มันก็เปลี่ยนวะ มาทุกวันนี้ก็เปลี่ยนวะ เออ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเรา แล้วก็เปลี่ยนแปลงเพื่อการดำรงชีวิตเหมือนอย่างต้นไม้ สายน้ำ สายน้ำมันก็ไหลไปตามที่ ตรงไหนที่ต่ำ มันก็ไหลไปที่ต่ำ นั่นคือธรรมชาติ ต้นไม้โดนลมแรงมันก็ต่อต้านเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็โตไปด้วยธรรมชาติครับ คือเขาจะอยู่เหมือนเดิมสภาพเดิม แต่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงการดำรงชีวิตนั่นคือเขาเรียกการเปลี่ยนแปลงครับ ไม่มีเหมือนเดิมครับ สิ่งที่ไม่มีชีวิตเขายังสลายไปโดยธรรมชาติ และสิ่งที่มีชีวิตเหมือนอย่างต้นไม้หรือคนอย่างมนุษย์นี่ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับการเป็นอยู่ เราไม่ไปฝืน เรามีน้อยใช้น้อย เราไม่ต้องฝืนนี่ เราอยากมีก็ทำให้หนัก ไม่อยากมีก็ทำให้น้อย ชีวิตก็มีความสุขแล้ว เหมือนดัง เนี่ยทิวทัศน์สวยๆงามๆมีนกบิน เห็นไหม สวยแต่วัน ทำให้เราฉุกคิดได้นะ ถ้าดูทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน สวยงามมาก บรรยากาศ เอ๊ะ ส่วนมากมันคว้าหลังขนแต่มันดูสวย ก็มันอุณหภูมิอะไรมัน มันได้ครับ มานั่งดู ออกกำลังกายไปด้วยเล็กๆน้อยๆ เพื่ออยู่ได้ทุกวันทุกวันก็มีความสุขกลับบ้านนอนหลับสบาย นะ สวยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะถ่ายให้ดูอีก อีกเวลาและบรรยากาศ อุณหภูมิแล้วแต่จังหวะ สถานที่อาจจะเปลี่ยนบ้าง แล้วแต่จังหวะ ไม่ฝืน ไม่ฝืน ไม่ฝืนการทำทัน ไม่ฝืนคอนเทนต์ นี่คือคอนเทนต์ที่ผมอยากได้และผมอยากทำ ผมอยากจะทำเพื่อมีความสุข ผมไม่ได้ทำ เพื่อให้ใครชอบ แต่ทำแล้วมีเพื่อนที่ชอบเหมือนผม คุยได้ครับ แต่ผมไม่ฝืนธรรมชาติ ผมจะทำแบบที่ผมชอบ ผมชอบเป็นคนชอบถ่ายรูปวาดรูป อยู่กับธรรมชาติตั้งแต่เด็กแล้ว โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย